สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้า มื้อนี้สิพามาขุดจิโปมนะจ๊ะ ขุดจิโปมกัน ขุดมาแล้วได้สามตัวพี่น้อง ถ่ายวิดีโอบ่ได้ มันแดด แดดแฮงค่ะพี่น้อง กินน้ำกัน อาจารย์มาขุดกัน พี่น้องมาขุดจิโปมนำกันเด้อจ้า นี่พี่น้องขุดจิโปมพี่น้อง เนาะ ขุดจิโปมกันจ้า เอา จิโปมอยู่ใส่บ่มีหู เสียมก็บ่ได้ซื้อใหม่พี่น้อง เสียมเก่านี่แหละ พอแล้วพี่น้อง บ่เลิกจ้า ตัวละเห็นบ่พี่น้อง นี่จ้า นี่ นี่ ตัวที่สี่ พี่น้อง ทอดแซ่บๆ เลยจ้ะนี่ เรียบร้อย นี่พี่น้องอีกกล้วยหนึ่ง นี่จ้า ขุดลงไปแป๊บเดียวบ่เลิกเลยนี่ บางฮูก็เลิก เออ มันดีด ขาดีด ขาดีด พี่น้อง กว่าจะได้กิน แดดก็แห้ง นี่จ้า จีโปมจ้า จีโปม เออ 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 ได้ห้าตัวพี่น้อง หมดมื้อสิได้ทอดมาแล้ว มาอีกแล้วพี่น้อง มาแล้ว ตัวอ้วนๆ พี่น้อง